บำเพ็ญประโยชน์ต่อวัดหรือศาสนสถาน สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน จากครั้งที่แล้วเราได้รู้จักวิธีการฝึกสติในการยืน เดิน นั่งไปแล้ว มีใครนำไปปฏิบัติตามบ้างหรือเปล่าคะ การฝึกสตินั้นมีประโยชน์มากนะคะ การที่เรามีสติทำให้เรารู้ตัวอยู่ตลอดเวลาว่ากำลังทำอะไรอยู่ ไม่ว่าจะเป็นการยืน เดิน นั่ง อย่างมีสติอยู่ตลอดเวลา ก็จะทำให้เราไม่ทำผิดพลาด และช่วยป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ สะดุด หกล้ม ซึ่งอาจเกิดจากการขาดสติของตัวเราเองได้อีกด้วยนะคะน้องๆ เอาล่ะค่ะ วันนี้เราจะได้รู้จักกับเรื่องอะไรต่อไปนั้น เราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
คุณแม่คะ ฝนตกหนักมากเลย คุณแม่จะเก็บของไปไหนคะ
แม่กำลังจัดพวกข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นไปถวายวัดนะลูก ช่วงหลายวันมานี้ฝนตกหนัก น้ำท่วมชุมชนของเราและก็ท่วมวัดด้วย พระท่านก็เลยออกมาบิณฑบาตไม่ได้ บางคนที่บ้านน้ำท่วมก็ต้องการความช่วยเหลือ แต่บ้านเราโชคดีที่น้ำยังไม่ท่วม จึงไม่เดือดร้อนเท่ากับคนอื่น เราจึงควรช่วยเหลือผู้ที่กำลังลำบาก เดี๋ยวพอฝนหยุดตกเราไปวัดกัน เอาข้าวสารอาหารแห้ง และเครื่องใช้ต่างๆที่แม่ซื้อมา ไปถวาย และก็บริจาคให้คนอื่นๆกันนะลูก
ค่ะคุณแม่
น้องๆ คะ จากเหตุการณ์เมื่อสักครู่ จะเห็นได้ว่า คุณแม่พลอย และพลอยกำลังทำหน้าที่ชาวพุทธที่ดี ในการบำเพ็ญประโยชน์อยู่เลยนะคะ ถ้าเช่นนั้น เรามาทำความรู้จักกับการบำเพ็ญประโยชน์ต่อวัดให้มากยิ่งขึ้นกันเลยดีกว่าค่ะ น้องๆทราบไหมคะ
ว่าวัดถือเป็นสถานที่ที่สำคัญต่อพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมากเลยนะคะ
เพราะเป็นที่ประกอบพิธีกรรมต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญตักบาตร การเวียนเทียน การบวช เป็นต้น อีกทั้งวัดก็ยังเป็นที่อยู่ของพระสงฆ์ และเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของผู้ที่นับถือศาสนาพุทธอีกด้วยค่ะ ชาวพุทธที่ดีจึงควรช่วยกันบำเพ็ญประโยชน์ต่อวัด หรือศาสนสถานดังนี้ค่ะ หนึ่ง เข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนาอยู่เสมอ เช่น ทำบุญตักบาตร สวดมนต์ไหว้พระ ฟังธรรม เวียนเทียน เป็นต้น สอง บริจาคทรัพย์ หรือสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นต่างๆ ให้วัด เช่น โต๊ะ เก้าอี้ ถ้วยชามต่างๆ สาม ช่วยกันพัฒนาวัด โดยไม่ทำลายสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ และร่วมทำความสะอาด หรือปลูกต้นไม้ที่วัดเป็นต้น เป็นอย่างไรบ้างคะ การบำเพ็ญประโยชน์ต่อวัดไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ ตอนนี้เราพักเล่นเกมสนุกๆ กับเกมวิ่งชน ให้น้องๆเลือกภาพที่เป็นการบำเพ็ญประโยชน์ต่อวัด น้องๆ คะ ก่อนจะถึงกิจกรรมส่งท้าย เรามาทบทวนการบำเพ็ญประโยชน์ต่อวัดกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากที่ได้ทราบกันไปแล้วว่า
ว่าวัดถือเป็นสถานที่ที่สำคัญต่อพระพุทธศาสนา
เป็นที่ประกอบพิธีกรรมต่างๆ เป็นที่อยู่ของพระสงฆ์ และยังเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจ การบำเพ็ญประโยชน์ต่อวัด ซึ่งเป็นหน้าที่ของชาวพุทธที่ดีนั้น ได้แก่ เข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนาอยู่เสมอ บริจาคทรัพย์ หรือสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็น ช่วยกันพัฒนาวัด เอาละค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาของกิจกรรมส่งท้ายกันแล้วนะคะ ไปร่วมสนุกกับกิจกรรมฉายเดี่ยวกันได้เลยค่ะ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนรู้ถูกรู้ผิด
จงพิจารณาข้อความต่อไปนี้ว่าข้อใดถูกหรือผิด
วัดเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา พระสงฆ์อาศัยอยู่ที่บ้าน
การทำบุญตักบาตรถือเป็นการบำเพ็ญประโยชน์ต่อพระ
พัดช่วยพ่อกวาดลานวัด ถือเป็นการบำเพ็ญประโยชน์ต่อวัด เต้ยร่วมปลูกต้นไม้ที่วัด ถือเป็นการบำเพ็ญประโยชน์ต่อวัด ข้อที่หนึ่ง ถูก เพราะวัดเป็นที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา และยังเป็นที่ประกอบพิธีกรรม เป็นที่อยู่ของพระสงฆ์ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวพุทธ ข้อที่สอง ผิด เพราะพระสงฆ์อาศัยอยู่ที่วัด
ข้อที่สาม การทำบุญตักบาตรถือเป็นการบำเพ็ญประโยชน์ต่อพระ เป็นคำตอบที่ถูกต้อง เพราะการบำเพ็ญประโยชน์ต่อพระสามารถทำได้หลายวิธี ร่วมกิจกรรมทางศาสนา บริจาคทรัพย์หรือสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็น และช่วยพัฒนาวัด
ข้อที่สี่ ถูก เพราะการที่พัดช่วยพ่อกวาดลานวัด เป็นการบำเพ็ญประโยชน์ในการช่วยพัฒนาวัด ข้อที่ห้า ถูก เพราะการที่เต้ยร่วมปลูกต้นไม้ที่วัด ถือเป็นการบำเพ็ญประโยชน์ที่วัด เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ รู้แบบนี้แล้ว อย่าลืมนำวิธีการบำเพ็ญประโยชน์ง่ายๆ ไปใช้ในชีวิตประจำวันกันนะคะ สำหรับวันนี้เวลาได้หมดลงแล้ว พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ